การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณรักษ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นป.4 กันอีกเช่นเคยนะครับ เอาละครับต่อไปครูก็มีเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับเพลงพรปีใหม่มาให้นักเรียนนะครับ รู้กันนะครับ เพลงนะครับพระราชนิพนธ์พรปีใหม่นะครับ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 13 ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะครับ ในเดือนธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2494 นะครับ เมื่อเสด็จนะครับนิวัตพระนคร และประทับณพระราชวังดุสิตนะครับ มีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานพรปีใหม่ แก่บรรดาประสงค์นิกรของไทยนะครับ ด้วยเพลงนี้นะครับ จึงทรงพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่ขึ้นนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอนะครับ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิรินะครับ นิพนธ์คำร้องเป็นคำอวยพรปีใหม่นะครับ แล้วพระราชทานแก่วงดนตรีนะครับสองวงก็คือนะครับ วงดนตรีนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนำออกบรรเลงณจุฬาลงกรณ์มหาราชวิทยาลัยนะครับสองนะครับก็คือวงสุนทราภรณ์นะครับนำออกบรรเลงณศาลาเฉลิมไทยนะครับ ในวันปีใหม่นะครับ เมื่อวันอังคารที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2595 นะครับ เราไปฟังเพลงพรปีใหม่จากภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้ากันเลยครับ
One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
นั่นก็คือเพลงบอลปีใหม่นะครับ คราวนี้กลับมาการเรียนของเรากันบ้างนะครับ นะครับ คุณมีคำถามนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ ชื่อว่าอะไรครับ นะครับ ถูกต้องนะครับ ดอกดาวเรืองนะครับ คำถามต่อไปนะครับ พืชในภาพนะครับ เป็นไม้ดอกหรือไม้ประดับครับ นะครับ ถูกต้องนะครับ เป็นพืชไม้ดอกนะครับ นะครับคำถามต่อไปนะครับ พืชในภาพนะครับ นักเรียนเห็นมีลักษณะอย่างไรครับ นะครับถูกต้องนะครับ ดอกมีรูปทรงเป็นวงกลมนะครับ มีสีเหลืองอมแสดนะครับ คำถามต่อไปนะครับ นักเรียนเคยเห็นพืชในภาพจากที่ใดบ้างครับ นะครับที่เห็นนะครับ เช่นนะครับ บริเวณชุมชนนะครับ ที่อยู่อาศัยหรือร้านขายต้นไม้ดอกไม้นะครับ ถ้าต้องการปลูกพืชนะครับ ในภาพต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างครับ นะครับ ต้องมีความรู้วิธีการปลูกและ การดูแลรักษานะครับ นะครับ ต่อไปครูก็มีคลิปวิธีการปลูก ต้นดาวเรืองให้นักเรียนดูนะครับ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ดาวเรืองหรือมาริโกลด์ ดอกไม้ชื่อมงคลประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ดาวเรืองเป็นดอกไม้สารพัดประโยชน์ และมีประสิทธิภาพสูงในการช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อุปกรณ์ในชุดเพาะดาวเรือง 300 ต้นมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ด 1. พีทมอสลงถาดเพาะ บรรจุพีทมอสลงถาดหลุม 1 ถุงต่อ 1 ถาด เขย่าถาดเพาะ 2-4 ครั้ง เพื่อให้พีทมอสลงถึงก้นหลุม เติมพีทมอสให้เต็มค่ะ และปาดให้เรียบพอดีกับปากหลุม ข้อนี้มีเทคนิคนะคะ เราสามารถเทพีทมอสผสมกับน้ำ เพื่อทำให้พีทมอสชุ่มชื้น ก่อนบรรจุลงถาดหลุม เพื่อให้ง่ายต่อการรดน้ำในขั้นตอนแรกค่ะ 2. ทำหลุมหยอดเมล็ดดาวเรือง ทำหลุมบนถาดเพาะสำหรับวางเมล็ดค่ะ สำหรับข้อนี้เราจะกดด้วยนิ้วมือ หรือจะใช้ปลายแหลมของป้ายบ่งชี้กดให้เป็นหลุมขนาดลึกพอดีกับเมล็ดประมาณ 5 มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ 3. หยอดเมล็ดแนวนอน หยอดเมล็ดดาวเรือง 1 เมล็ดต่อ 1 หลุม 4. พีทมอสโรยกลบ นำพีทมอสส่วนที่เหลือค่ะ มาโรยกลบให้พอดีกับเมล็ด ไม่ให้พีทมอสหนาหรือบางจนเกินไป เพื่อช่วยให้เมล็ดแตกออกเป็นต้นกล้าได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรง แนะนำนะคะ ให้หยอดพีทมอสกลบ แล้วห้ามลูบหรือปาดที่หน้าดิน เพราะจะทำให้เมล็ดหลุดหายไปค่ะ 5. ให้น้ำและพรางแสง หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการที่ 1-4 กระบวนการนี้เราจะนำถาดเพาะวางบริเวณที่พรางแสง และจะให้น้ำเช้า เย็นเป็นประจำ อย่าให้ถาดแห้งหรือแฉะจนเกินไปนะคะ ข้อควรระวังสำหรับขั้นตอนนี้คือการรดน้ำที่ทำให้เกิดแรงกระแทกจนเกินไป แนะนำสำหรับมือใหม่ให้พ่นด้วยละอองน้ำจนหมาดแทนค่ะ วิธีดูแลต้นกล้าดาวเรือง ต้นกล้าดาวเรืองจะใช้เวลาประมาณ 10-15 วันในการเติบโตเป็นต้นกล้าอ่อนนะคะ ระยะที่ 1 วันที่ 1-3 เมล็ดจะเริ่มงอกเป็นกล้า ระยะนี้ควรวางถาดเพาะในที่พรางแสง 80% เพื่อรักษาอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการงอก รดน้ำเช้าเย็นสม่ำเสมอค่ะ อาจเพิ่มช่วงกลางวันถ้าวัสดุเพาะแห้งจนเกินไป ระยะที่ 2 วันที่ 4-8 กล้าจะเริ่มมีรากและใบเลี้ยง ระยะนี้พรางแสงให้ต้นกล้าที่ 50% เพื่อให้ต้นกล้าเริ่มสังเคราะห์แสง สร้างลำต้น และปรับตัวกับสภาพแสงปกติก่อนนำลงถุงเพาะ ระยะที่ 3 วันที่ 9-12 กล้ามีใบจริง 1 คู่ เราจะวางกล้าในสภาพแสงปกติไม่พรางแสง เพื่อให้ลำต้นและใบเติบโตสมบูรณ์ ระยะที่ 4 วันที่ 13-15 ระยะนี้กล้าจะเริ่มมีใบจริงมากขึ้น รากก็จะเริ่มเจริญเติบโตจนเต็มหลุมเพาะ ช่วงวันที่ 10-15 นี้ล่ะค่ะ จะเป็นช่วงที่กล้ามีความเหมาะสม จะถูกย้ายลงถุงเพาะมากที่สุด คำแนะนำการงอกของเมล็ดจะต้องมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมประกอบด้วย 1. น้ำ เพราะน้ำจะช่วยให้เมล็ดอ่อนตัว และทำละลายอาหารสะสมในเมล็ดให้โตเป็นกล้า 2. แสงแดด การงอกในระยะแรกไม่ต้องการแสงแดด แต่เมื่องอกเป็นต้นแล้ว ต้องการแสงแดดตามช่วงอายุ 3. อุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนหรือเปียกแฉะจนเกินไป จะช่วยให้เมล็ดดูดน้ำและงอกได้เร็วขึ้น และการกลบเมล็ดจนหนาเกินไป อากาศไม่ถ่ายเท ก็จะทำให้เมล็ดงอกได้ช้าลง วิธีย้ายกล้าลงถุงเพาะ 1. เตรียมดิน จะใช้ดินสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียว หรือจะผสมเพิ่มเติมกับขุยมะพร้าวหรือแกลบคลุกให้เข้ากันก็ได้นะคะ 2. รองพื้น ใส่ดินที่เตรียมไว้ลงในถุงเพาะประมาณ 3/4 ของถุง 3. ทำคลอดกล้า บีบกล้าออกจากถาดเพาะ ใช้มือประคองส่วนโคน ใช้ป้ายบ่งชี้ประคองตุ้มราก ดึงกล้าขึ้นจากหลุม ข้อนี้ต้องระวังนะคะ ระวังรากจะขาด ต้องเบามือค่ะ 4. ปลูกชีวิต วางกล้า ลงส่วนกลางของถุงเพาะ 5. ฟูมฟักดูแล เติมดินจนกลบโคนต้น เพราะการกลบโคนต้นจะช่วยให้ดาวเรืองแตกรากใหม่ออกมาได้เร็ว 6. รดน้ำ รดใจ รดน้ำจนชุ่ม หลังจากนี้สามารถวางกล้าในที่มีแดดจัดได้ค่ะ การดูแลรักษา รดน้ำเช้า เย็น ในปริมาณเหมาะสม ไม่แฉะหรือแห้งจนเกินไป รักษาความชื้นตลอดอายุการปลูก หลังย้ายกล้าลงถุงเพาะ 20-25 วัน สามารถใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 หรือ 15-00 เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้ต้นแข็งแรง ดอกใหญ่สีเหลืองสด หรือจะเพิ่มเทคนิคเด็ดยอดใบจริงคู่ที่ 3 เพื่อให้ต้นแตกทรงพุ่ม ออกกิ่งก้าน ให้ดอกได้ดี เพิ่มเติมก็ได้นะคะ
การปลูกดอกดาวเรืองนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับ ควรศึกษาลักษณะการเจริญเติบโตของดอกดาวเรืองนะครับ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอนการปลูก และการดูแลรักษาที่ถูกต้องนะครับ ก่อนลงมือปฏิบัติจริงนะครับ จึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ที่จบไปนะครับก็คือนะครับ ตัวอย่างการปลูกดอกดาวเรืองนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ครูไม่มีการบ้านนะครับ นักเรียนสามารถนะครับชวนผู้ปกครองนะครับ ไปปลูกดอกดาวเรืองไว้ประดับบ้านได้นะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะครับ ทำการบ้านวิชาอื่นๆด้วยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ในทุกๆสิ่งนะครับ ในปี 2565 นะครับ พบกันใหม่นะครับ ปีหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ